เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global m i a โฟ เอ สาม Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Mortal Kombat นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเปิดทดสอบอยู่นะบน store ฟิลิปปินส์นะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว RPG จัดทีมต่อสู้เนาะใครที่สนใจนะครับ ลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ ในส่วนของบรรยากาศตัวเกมเนี่ยก็อันนี้เป็นหน้าเมนูหลักนะครับ ตัวละครที่เห็นยืนๆอยู่เนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่เราเอาลงทีมไปต่อสู้ผ่านด่านนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศการต่อสู้เลยกันละกันนะครับ ก็กดเข้ามาที่ตรง story ตรงนี้นะ นี่ครับผมอ่ะแล้วมันก็จะให้เราไปเอ่อต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยนะครับนะตอนนี้ผมจะผ่านมาที่ด่านหกแล้วนะครับ ก็คือด่านนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปสู้ด่านห้ากันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าด่านห้าผมยังไม่สามดาวนะครับอ่ะไปดูบรรยากาศคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ กดเข้าไปเลยนี่ครับผมแล้วก็กด replay นะ เพราะว่าผมสู้ไม่ผ่านเมื่อกี้ไงนะครับ ไม่ใช่ไม่ผ่านดิ มันเป็นแบบสามดาวนะครับ แต่ว่าผมได้แค่สองดาวมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องของเขานะครับ เราสามารถที่จะกดข้ามไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะอ่านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมอ่ะขออนุญาตข้ามไปก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อสู้เนี่ย เราจะสามารถจัดตัวละครลงไปได้นะครับ ด้านล่างก็คือจะเป็นตัวละครที่เรามีอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาตัวไหนออกตัวไหนเข้าเนี่ย แล้วก็กดติ๊กแบบนี้เห็นไหมมันก็จะเข้าเข้าออกออกได้แล้วนะครับ แล้วก็สลับพื้นที่การยืนมันได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวละครนะ ตอนนี้เนี่ยจะลงได้เอ่อสูงสุดแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับ สังเกตว่าตัวที่ห้าผมมีนะ แต่ว่าผมเอาลงมาในทีมไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของการต่อสู้เนี่ย มันจะมี wave บอกอยู่นะครับ เนี่ย มีทั้งหมดสาม wave ด้วยกันนะครับ เนี่ยฮะ กดมาดูแบบนี้ครับ wave ที่หนึ่งเจอใคร wave ที่สองเจอใคร แล้วก็ wave ที่สามเจอใคร อะไรประมาณนั้นนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปต่อสู้เลยละกันนะครับ กด fight ไปเลย นี่แน่ ใครที่ชอบเอ่อ Mortal Kombat อยู่แล้วนะครับ ก็ลองมาเล่นได้นะครับ อันนี้จะเป็นอีกแนวหนึ่งเลยนะครับผม อ่า มาครับ นี่เข้ามาแล้ว จัดไป ในส่วนการต่อสู้นะครับ มันจะมี auto ตรงนี้นะครับ auto ที่เราเห็นขึ้นเนี่ย ก็คือเป็นการเอ่อ auto skill นะครับผมอืม หรือว่าเราไม่อยากจะ auto skill ก็ได้นะ อยากจะกดใช้เองก็ได้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็คือการเร่งความเร็วครับ คูณหนึ่งคูณสองนะครับนะ ตอนนี้มันจะมีสูงสุดก็คือคูณสองนะครับ นี่เห็นไหมไอตัวนี้มันลากในส่วนของศัตรูเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ อันนี้คือจะเป็นบรรยากาศการต่อสู้ประมาณนี้นะครับผม อืม แต่ถ้าถามผมว่าเกมนี้มันน่าเล่นแค่ไหนนะครับสำหรับผมเนี่ยผมเฉยๆนะนะครับผม เอ่อจริงๆเนี่ยคาดว่ามันน่าจะทำออกมาได้ดีมากกว่านี้นะครับ แต่พอเอ่อเห็นประมาณนี้แล้วก็แบบเฉยๆอะนะครับผม เออ น่าจะภาพสวยกว่านี้หน่อยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่คนชอบอะเนาะ เออทำไมผมยังได้สองดาวอยู่วะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศการต่อสู้ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวสู้เอ่ออีกสักด่านแล้วกันนะครับ next battle นะครับผม นี่คือบรรยากาศการต่อสู้นะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมี arena ด้วยนะครับ ให้เราไปต่อสู้เอ่อกับคนอื่นๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดทีมได้ดีแค่ไหนนะ โอเค กดไฟไปนะครับ อืมเอ้ย เมื่อกี้นี้ลืมดูว่าเอ่อมันมีกี่ wave นะครับผม น่าจะมีสาม wave เหมือนกันหรือเปล่าเอ่ย อืม เออ มันไม่ได้บอกว่าตรงเนี้ยพอเข้ามาแล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวกดเร่งความเร็วไปเลยละกันนะครับผม นี่ ด้านล่างนะ ไอ้สีเขียวๆเนี่ยก็จะเป็นเลือดนะครับ ส่วนไอ้ที่มันขึ้นกำลังขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการใช้ skill ต่างๆ เมื่อมันเต็มมันก็จะใช้ skill ละนะครับ อันนี้ผมเปิด auto ไว้อยู่ไง นี่ โอเค เดี๋ยวยังไงเอ่อเราค่อยไปเปิดกาชาแล้วกันนะครับ กาชามันจะมีให้เราเปิดฟรีอยู่เนาะ อืม ผมน่าจะเปิดได้แค่ครั้งเดียวมั้งนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้แบบกดเล่นไปเยอะมากนะครับ สวยๆสวยๆอู้แต่ว่าตัวเนี่ยเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ด่านนี้มีสอง wave นะครับผม อ่า ได้สามดาวด้วยนะครับ บรรยากาศตัว gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเมนูหลักกันก่อนละกันนะครับผม อืม ในส่วนของแต่ละด่านมันก็จะมีบอกเนาะว่าเราต้องต่อสู้แบบไหน เราถึงจะได้สามดาวมานะครับ โอเค นี่กลับมาที่หน้าเมนูหลักตรงนี้นะครับ ทีนี้ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของกาชาอย่างที่ผมบอกใช่ป่ะ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ตรง summon นะครับ ผมกดเข้ามาเลย นี่ฮะ อ่า มันจะมีให้เราใช้ไอ้เจ้าแต้มตรงนี้ครับในการเปิด แต่ว่าผมมีแค่สิบไงนะครับ แล้วมันจะ summon ได้แค่ครั้งเดียวนะ ก็ลองมาดูแล้วกันว่าผมจะได้ตัวละครระดับไหนมานะครับ กดไป summon เลย นี่บรรยากาศการ summon จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เข้ามาแล้ว โอเค ปึ๊บ ได้ตัวดีหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนจะธรรมดามากแล้วเนี่ย หรือเปล่าวะ อุ๊ย แต่ตัวนี้โอเคเลยนะเนี่ย อ่า นี่ นี่ ถือพัดมาด้วยนะครับ แต่ว่าพัดเป็นแบบกงจักรนะ อ๋อ สามดาวนะครับผม โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตัวละครที่เราได้มาใหม่เนี่ยนะ เราก็จะสามารถแบบว่ามาทำการเอ่ออัพเขาได้นะครับ ก็กดเข้ามาที่ตรง คอลเลกชันตรงนี้นะครับ ตัวละครของเราทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ตรงคอลเลกชันเลยนะฮะแล้วสังเกตนะตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างตัวนี้นะครับก็สัญลักษณ์แบบเป็นการแบบ ยิงเป้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับผมบางตัวถ้าเป็น support ก็คือ support ไปเลยนะครับสัญลักษณ์ support ชัดเจนนะครับทีนี้เราจะอัปเกรดตัวละครแล้วก็กดเลือกเข้ามานะครับพอเลือกเข้ามาเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็สามารถที่จะมาอัพเลเวลตรงนี้ได้นะครับกดเข้าไปเลย นี่ครับ level up เขาอ่าทำให้เขาเก่งขึ้นนะครับสังเกตตรงนี้ไง Attack นะครับพวก Heal อะไรต่างๆ Defense ต่างๆก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับนี่ฮะขึ้นมาแล้ว เอาสักประมาณเลเวลไหนดีเนี่ย อ่าเลเวลห้าก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้นะอันนี้คือผมอัพให้ดูคร่าวๆนะครับต่อไปด้านล่างเนี่ยเราก็จะใส่พวก relic นะครับใส่พวกอาวุธนะฮะหรือว่าพวก soul อะไรต่างๆได้นะครับเนี่ยอาวุธเราจะอยากมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะเป็นอุปกรณ์การสวมใส่นะตรงนี้ที่ผมมีนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่ให้ตัวนี้แล้วครับเราก็กดเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนนะตอนนี้ผมใส่ให้กับตัวนี้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ไว้หาอันอื่นมาแล้วค่อยใส่ให้เขาแล้วกันนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวกดกลับออกไปหน้าเมนูหลักนะครับทีนี้เมนูต่อมาของตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ครับเป็น quest นะครับกดเข้ามาเลยนี่ฮะมันก็จะมีพวก quest ความสำเร็จต่างๆนะครับให้เราได้มากดรับนะครับเราก็กดเข้ามาดูได้แล้วก็อันไหนที่เราสำเร็จแล้วเนี่ยก็มากดรับได้เลยเห็นไหมอ่าเราได้แต้มนี้เพิ่มเติมเข้ามาครับอ่าเอาไว้อัพตัวละครอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยกดเข้ามาดูครับ นี่อันนี้ได้เงิน อ่าประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะแจกของอย่างอื่นเมื่อไหร่นะ เออนะครับอยากจะได้ไอ้พวกเปิดกาชาเยอะๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็น่าจะอีกสักพักนึงอะนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อความสำเร็จเนาะนะครับผมต่อมาเนี่ยนะฮะเรากดเข้ามาดูตรงนี้นะครับตัวเกมเขาจะมีโหมดให้เรามาเลือกนะครับนะตรงนี้จะมีในส่วนของ story นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะเปิดอีกทีนึงนะครับเป็น boss tower นะครับเปิดตอนเลเวลสามนะก็น่าจะไต่ tower ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้ของรางวัลอะไรมาประมาณนั้นส่วนตรงนี้ก็จะเป็น arena ครับผมนี่ฮะกดเข้ามาดูนะครับแล้วก็แล้วก็ไปต่อสู้กับชาวบ้านชาวช่องเขาอะไรประมาณนั้นนะครับนะตรงนี้อ่ามี rank arena อยู่เห็นป่ะตรงนี้ครับเพียบเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับเวลาเราไปต่อสู้แล้วเนี่ยนะเราสามารถที่จะมาทำการแบบว่าใช้แต้ม arena เนี่ยมาแลกซื้อของต่างๆจากตรงนี้ได้นะครับผม arena ผมจะไม่ได้สู้ให้ดูแล้วกันนะครับเอาบรรยากาศตัวเกมมาฝากไว้ประมาณเท่านี้นะใครเห็นว่าเกมมันน่าเล่นยังไงอยากจะเล่นก็โหลดได้เลยนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะมีลิงก์ เอ พี เค ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผมผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับ